สวัสดีเจ้าปอแม่พี่น้องกูคู่กูคนนะเจ้า แอปเปิลพามาส่อง lingonberry ทำละเจ้านี่ เห็นปะ นี่ มีเยอะมากเลยดูดิ Lingonberries Finland นะเจ้าดู เป็นปุกเป็นขว เต็มนี่เจ้าแถบเนี่ย ปุ่นตังในปุ่นเดินเข้าไปถามเตอเจ้านะแดงๆปุ่นนะ นี่นะ คือดูสีแดงคุณจะเห็นแบบพรึบเลยนะเนี่ย แถบนี่ทั้งนั้นเลยเจ้า ตึ้งมีไผ่เก็บพอ แอปเปิลก็ไม่ได้เก็บ <laughs> ดู คันลึบเจ้าพอดูเนี่ย พยายามจะถ่ายอ่ะ อันถ่ายใกล้ๆนะ ถ้าฮือเดินถั่วป่าไทยนี่บ่ไหวเจ้ามันกว้างเจ้าป่า เพราะมันมีเป็นอย่างงี้เลยเนี่ยเป็นห้องว่าดงเลยนะเจ้า ดงก็คือว่าเป็นตีสำหรับ lingonberry เลยไปเรื่อยๆเจ้าดูดิแดงๆนะถ้าเห็นแดงๆอะแม่นมดเนี่ย <sighs> ป่า นี่ขนาดก้มกำเดียวนะเนี่ยปวดเอวเลย แล้วนี่นะ เป็นทางแบบรถผ่านด้วยนะ มีหมดอะมีไปแถวหลุมฝั่งนั่นก็มีเจ้าทั้งแถบเลย ไปเรื่อยๆเจ้า คือถ้าใคร <laughs> ถ้าใครมีแรงนะร่างกายแข็งแรงนะเอาเด้อเจ้า คือถ้ามันเป็นแรงเลยก็คือว่ามันจะติดกันพรึบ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  อย่างเงี้ยมันจะไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นปะ นี่คือเขาเขาเรียกว่าเป็นดงเลยเป็นแหล่งอีเดอนะเนาะภาษาไทยอ่ะคือไปดังใดนี่เนี่ยหล่นเหี่ยพื้นเหี่ยพื้นเนี่ยบจีมีไผเก็บ ราคาน่ะเจ้า ราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้ายูโร ต่อถังหรือสี่สิบยูโรอย่างประมาณเนี้ยแล้วแต่ว่าไผจะขาย แต่ถ้าเป็นราคาของบลูเบอร์รี่สีม่วงๆดำๆนั่นนะอันนั้นนั่นนะ อันนั้นนี่ราคานี่ไม่ต้องอู้ถึงเจ้ามันจะแพงกว่า ราคาจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้าอีนะบลูเบอร์รี่นั่นนะ โอ้ป่าหนึ่งมันกว้างนะเจ้า มันเฮาบ่สามารถจะเดินไปส่องตังในได้นะเจ้า กลัวหลายอย่างเจ้างูก็กลัวหยังก็กลัว <laughs> แอปเปิลบ่ได้เก็บนะเจ้า อันนี้ส่องให้ดูว่า เออ มันเป็นแบบนี้ เนี่ยป่าดูดิ โอ้ ต้นคริสต์มาสดูดิ ป่าเป็นแบบนี้เห็นปะ ดูดูต้นสน ปรูสูงแต่เนอะดู โอ้ย สวยงามพอดู สวยงามมากเลยอะ <sighs> คือ คิดในใจว่า โอ้โห ฟินแลนด์กับสวีเดนนี่ ขึ้นจื่อเรื่องผลไม้ป่าพอดู ไปเรื่อยๆปุ่นทำโอ้นะโอ้ยบ่ไปเจ้ากลัว กลัวงูอะ เป็นคนที่ขี้กลัวงู ใครจะว่าจะได้กระจ่างเตอะ <laughs> เนี่ยเจ้า คนตีรู้แหล่งสำคัญมากเลยในการมาเก็บผลไม้ป่า ถ้าคุณรู้แหล่งนี่นะ สุดยอดเจ้า คือไปทางไหนก็มี อันไหนคือรู้แหล่งอะ ดูดิ ซูมดูดิ คือทุกจุดเลยอะ เอาจริงๆนะ ทุกจุดเลยอะ ดูดิ ขนาด ขนาดนี่จะเป็นถนนท่านใจก่อ มันยังลามลงมาแถวแถวเพ่เลย แล้วดู ดูการลามของมัน การเก็บนะเจ้าก็ประมาณเกินชั่วโมงหรือชั่วโมงก็ได้ถังหนึ่งแล้วเจ้านี่ ดู เนี่ยมันยังจะลาม จะลามมาถนนหรือไง แล้วมันก็โหนลน เหี่ยพื้นเหี่ยพื้นไป โอ้ย อุ้ยแม่ นี่อีก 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 อู้ คันลึบ พอดู เป็นปุก เป็นขวด พอดู โอ้ นี่แค่เดอะ นี่ใกล้ถนนนะเนี่ย นี่คือถนนนะเนี่ย เห็นป่ะเนี่ย เนี่ย ถนนนะ ฝั่งปุ่นก็มีปลาเลอร์ ฝั่งนี่ก็มีปลาเลอร์ ไผ่ดูต่างเก็บเตอะ เนาะ ดู แดงขลึบ เก็บนี่นะ ถ้าคนเก็บเร็วนี่นะ ยี่สิบนาที ยี่สิบห้านาที สามสิบนาที รับรองได้หนึ่งถังไปแล้ว มันจะเก็บง่ายกว่า บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่จะเก็บยากกว่า คือมันจะ เม็ดมันจะอ่อน มันจะอะหยัง โอ้ เสียดายแต่แอปเปิลนี่นะ บ่สามารถที่จะเก็บได้เนอะ มีแต่ มีแต่หูแรงอะ ชีวิตนี่หูแรงอย่างเดียว ดูพอเป็นปุกงามแต่นะ ขายได้ ขายได้หมดนะเจ้า ทุกอย่างในป่าขายได้หมด เฮ็ดยังขายกันได้เลยบางคนน่ะ เขาขยันนะ คนเก็บได้คือเก่งอ่ะ เดินไปเถอะ ไปทำปุ้นทำหอด โอ้ หนวดแดงปึงลึงปุ้นนะไป บ่ได้ซูมนะเจ้า พอแค่นี้ก็เห็นแล้วว่าแหล่ง มีทุกจุด จุดเล็กจุดน้อย ต้นน้อยๆ ต้นมันจะน้อยกว่านี่ หล่นเหี่ยพื้นเหี่ยพื้นไป ก็บ่มีไผ มีไผเอานอแถวนี้ คนเขาคงบ่ฮู้ละมั้ง คนแถวนี้กะ ส่วนมากก็คนฟินตึงนั่นนะเจ้า บ่สิมีเอเชียอยู่ค่ะ มีแอปเปิลเนี่ยเจ้า เอเชีย นี่พอ ไปเรื่อยๆ เห็นแดงๆก็ ไปเถอะ ไปเรื่อยๆ สุดปุ้น แค่นี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า